สวัสดีค่ะ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอเดียลงทุนค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐกันนะคะ หลังปิดตลาดไปเมื่อวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม 2025 ค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็รวบรวมมาจากแหล่งข่าวการเงินชั้นนำต่างๆนะคะ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ครบถ้วนที่สุด
ครับผม สวัสดีครับ ก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับ วันนี้ประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาเลยก็คือเรื่องความกังวลเกี่ยวกับภาษีการค้า ที่ดูเหมือนจะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันตลาดอีกครั้งนะครับ
ใช่เลยค่ะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตลาดก็ดูดีทำสถิติสูงสุดใหม่ไปอยู่หยกๆเลยนะคะ
อืมใช่ครับ แต่พอมีข่าวเรื่องภาษีออกมาเนี่ยความเชื่อมั่นนักลงทุนก็ดูเหมือนจะสั่นคลอนไปพอสมควรเลยครับ
ค่ะ ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาในดัชนีหลักๆ เลยใช่ไหมคะ ทั้งดาวโจนส์ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ
ครับผม ปรับตัวลดลงกันหมดเลย จากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่เพิ่งทำไป ก็ถือว่าเป็นการย่อตัวลงมา
สาเหตุหลักๆ เลยก็คือการประกาศแผนขึ้นภาษีนำเข้าจากแคนาดา 35%ของประธานาธิบดีทรัมป์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมด้วยที่บอกเป็นนัยๆว่าอาจจะมีการขึ้นภาษีกับประเทศส่วนใหญ่เลยนะฮะ เป็น 15-20%จากเดิมที่อาจจะอยู่ที่ 10%
โห อันนี้ก็แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ ถ้าหากว่าไม่มีข้อตกลงการค้าฉบับใหม่ภายในวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะครับ ก็ทำให้นักลงทุนกังวลกันค่อนข้างมาก
แน่นอนเลยค่ะ มันก็กระทบความเชื่อมั่นไปทั่วเลย ผลก็คือตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา ดัชนีหลักๆ ก็เลยปิดลบไปเล็กน้อย
ครับ แม้ว่าระหว่างสัปดาห์จะมีความพยายามฟื้นตัวขึ้นมาบ้าง แต่สุดท้ายก็ต้านแรงกดดันเรื่องภาษีไม่ไหวจริง ๆ ครับ
แล้วความกังวลพวกนี้มันส่งผลกระทบต่อหุ้นในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมแตกต่างกันไปไหมคะ
แตกต่างกันครับ คือภาพรวมอาจจะดูเป็นลบ แต่ถ้าเจาะไปดูรายกลุ่มหรือรายตัวเนี่ย ก็จะเห็นความเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันไปบ้าง อย่างกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ
กลุ่มเทคนี่ดูเหมือนจะมีทั้งบวกทั้งลบ ผสมผสมกันไปนะคะ
ใช่ครับผม อย่างตัวที่ยังแข็งแกร่งมาก ๆ ก็คือ Nvidia หรือ NVDA นะครับ ที่เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์เป็นบริษัทแรกที่มูลค่าตลาดทะลุ 4 ล้านล้านดอลลาร์ไปเนี่ย ก็ยังสามารถปิดบวกได้เล็กน้อย
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ Nvidia นี่แรงไม่หยุดเลย
ครับผม ส่วนตัวอื่น ๆ อย่าง Amazon Alphabet หรือ Google นะครับ และก็ Tesla เนี่ย ก็ยังพอประคองตัวปิดในแดนบวกได้นิดหน่อย Microsoft ก็ขยับขึ้นเล็กน้อยเหมือนกัน
แต่ก็มีตัวใหญ่ ๆ ที่ปรับลงเหมือนกันอย่าง Meta หรือ Facebook เดิม แล้วก็ Apple Broadcom พวกนี้ก็ปิดลบไปเล็กน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พวกนี้ก็อาจจะได้รับผลกระทบจากความกังวลเรื่องนโยบายการค้า หรืออาจจะมีปัจจัยเฉพาะตัวอื่น ๆ เข้ามาผสมด้วย
แล้วมีตัวไหนในกลุ่ม Tech ที่โดดเด่นเป็นพิเศษในวันศุกร์ไหมคะ
มีตัวที่น่าสนใจคือ AMD ครับ หรือ Advanced Micro Device
อ๋อ AMD คู่แข่ง Nvidia นี่เอง
ใช่ครับผม ตัวนี้บวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เกือบเกือบ2%ถือว่าเป็นการปรับขึ้นต่อเนื่องจากวันก่อนหน้าด้วย
เอ๊ะ ทำไม AMD ถึงสวนตลาดขึ้นมาได้แรงขนาดนั้นล่ะคะ
หลักๆ เลยมาจากความคาดหวังเชิงบวก เกี่ยวกับชิป AI รุ่นใหม่ของเขาครับ คือตลาดมองว่า AMD อาจจะมีศักยภาพพอที่จะเข้ามาท้าทาย หรือว่าแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดจากเจ้าตลาดอย่าง Nvidia ได้ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
อ๋อ เป็น story เรื่องการเติบโตในตลาด AI ที่ยังคงดึงดูดนักลงทุนอยู่ แม้ว่าภาพรวมตลาดจะไม่ค่อยดีนัก
ถูกต้องครับ แล้วก็มีบทวิเคราะห์ทางเทคนิคที่พูดถึงแนวต้านแนวรับที่น่าสนใจด้วยนะครับสำหรับ AMD
ยังไงบ้างคะ
ครับ นักวิเคราะห์มองว่าแนวต้านสำคัญแรกเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 175 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นระดับที่ราคาเคยขึ้นไปทดสอบก่อนหน้านี้ แล้วยังไม่ผ่าน ถ้าผ่านจุดนี้ไปได้เป้าหมายถัดไปก็อาจจะมองกันถึง 215 ดอลลาร์เลยทีเดียว
โห ก็มีupside พอสมควรเลยนะคะ แล้วแนวรับล่ะคะ เขามองไว้ที่เท่าไหร่
แนวรับสำคัญนะครับมองกันที่ 135 ดอลลาร์ แล้วก็ถัดไปที่ 115 ดอลลาร์ ซึ่งก็เป็นระดับที่นักลงทุนอาจจะใช้พิจารณาเป็นจุดเข้าซื้อ หรือว่าจุดบริหารความเสี่ยงได้
ขอบคุณค่ะ ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับคนที่ติดตามหุ้น AMD อยู่นะคะ
ครับผม การเคลื่อนไหวของ AMD นี่ก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่า ถึงแม้จะมีปัจจัยลบมหภาคอย่างเรื่องนโยบายการค้ากดดันอยู่เนี่ย แต่ปัจจัยเฉพาะตัวของบริษัท โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เกี่ยวกับเมกะเทรนด์อย่าง AI เนี่ย นักลงทุนก็ยังให้ความสำคัญแล้วก็พร้อมที่จะเข้ามาลงทุน ถ้าเห็นโอกาสเติบโตที่ชัดเจนนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ลองเปลี่ยนกลุ่มไปดูบ้าง กลุ่มสายการบินล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
กลุ่มสายการบินนี่ตรงกันข้ามกับ AMD เลยครับ คือปรับตัวลดลงกันทั่วหน้าเลย
เอ้าเหรอคะ ทั้งๆที่วันก่อนหน้า เพิ่งจะดีใจกันไปกับผลประกอบการของ Delta Airlines หรือ DAL ที่ออกมาดีเกินคาดมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วันก่อนหน้านี้หุ้นกลุ่มสายการบินนี่พุ่งขึ้นกันยกแผงเลย จากผลประกอบการที่แข็งแกร่งของเดลต้าแต่พอมาถึงวันศุกร์เนี่ย ก็ดูเหมือนจะเป็นลักษณะของการขายทำกำไรหรือ Take Profit กันออกมานะครับ
อ๋อ เป็นการขายทำกำไรระยะสั้น
ครับผม ประกอบกับมีข่าวลือหรือความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันในอุตสาหกรรมที่อาจจะรุนแรงขึ้นด้วยครับ มีรายงานว่า United Airlines หรือ UAL เนี่ยอาจจะกำลังพิจารณาจับมือเป็นพันธมิตรกับ JetBlue หรือ JBLU
อืการร่วมมือกันของผู้เล่นรายใหญ่นี่ก็น่าจะส่งผลกระทบต่อการแข่งขันพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ นักลงทุนก็อาจจะกังวลว่าถ้าเดียวนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ย มันจะทำให้การแข่งขันด้านราคาหรือว่าเส้นทางการบินต่างๆเนี่ยมันดุเดือดขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อกำไรของสายการบินอื่น ๆ ได้
ค่ะ ก็เลยส่งผลให้หุ้นสายการบินใหญ่ ๆ อย่าง American Airlines AAL United UAL แล้วก็แม้แต่ Delta เองก็ปิดลบไปในวันศุกร์
ถูกต้องครับ แม้แต่เดลต้าที่เพิ่งรายงานผลประกอบการดีๆ ไปก็ยังต้านแรงขายไม่ไหว
แล้วมุมมองของนักวิเคราะห์ต่อ Delta ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากผลประกอบการออกมาดี แต่ก็เจอกับความกังวลเรื่องการแข่งขันเข้ามา
มุมมองก็ยังค่อนข้างผสมผสานกันอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด คือมีบางโบรกเกอร์อย่าง Morgan Stanley หรือ Bank of America หรือ BOA เนี่ยก็ยังคงมีมุมมองเชิงบวก แล้วก็ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายให้กับ Delta นะครับ
อืม ก็ยังเชื่อมั่นในพื้นฐาน
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีบางเจ้าอย่างเช่น Deutsche Bank ที่ยังคงมุมมองค่อนข้างระมัดระวังอยู่ อาจจะยังไม่ได้ปรับเป้าขึ้น หรือยังคงคำแนะนำที่ไม่ได้เชียร์ให้ซื้อมากนัก
ก็เรียกว่าเสียงยังแตกอยู่ สะท้อนความไม่แน่นอนในอุตสาหกรรมนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ คือผลประกอบการระยะสั้นอาจจะดูดีจากการฟื้นตัวของการเดินทาง แต่แนวโน้มในระยะกลางถึงยาวเนี่ย ก็ยังคงมีปัจจัยท้าทายหลายอย่างรออยู่ทั้งเรื่องต้นทุนน้ำมัน การแข่งขัน หรือแม้แต่ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมด้วยครับ
เข้าใจค่ะ ทีนี้มาดูหุ้นรายตัวอื่น ๆ ที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่าค่ะ มีตัวไหนที่เคลื่อนไหวโดดเด่นเป็นพิเศษทั้งในฝั่งที่ปรับตัวลง และฝั่งที่ปรับตัวขึ้นบ้างคะ
ได้ครับ ถ้าดูในฝั่งที่ปรับตัวลงแรงๆ ในวันศุกร์เนี่ย ตัวที่ลงหนักที่สุดในดัชนี S&P 500 เลยก็คือ PayPal หรือ PYPL ครับ
อ๋อ PayPal นี่ลงเยอะเลย เกิดอะไรขึ้นคะ
มีข่าวออกมาครับว่า JP Morgan ซึ่งเป็นธนาคารยักษ์ใหญ่เนี่ยอาจจะกำลังพิจารณาคิดค่าธรรมเนียมในการเข้าถึงข้อมูลลูกค้าของ PayPal ผ่านระบบของ JP Morgan นะครับ ซึ่งข่าวนี้นักลงทุนก็ตีความว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนหรือรูปแบบธุรกิจของ PayPal ได้ ก็เลยเทขายหุ้นออกมากันค่อนข้างเยอะ
อือหือ ก็เป็นความเสี่ยงใหม่ที่เข้ามาเลยนะคะ
ครับผม อีกตัวที่ลงแรงก็คือ Dayforce หรือ DAY ตัวนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับซอฟต์แวร์บริหารทรัพยากรบุคคล ซึ่งมีฐานลูกค้าสำคัญทั้งในสหรัฐและแคนาดา
อ๋อ อันนี้ก็คงจะโดนผลกระทบโดยตรงจากข่าวเรื่องภาษีการค้าระหว่างสหรัฐกับแคนาดาเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นักลงทุนกังวลว่านโยบายภาษีใหม่อาจจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจของ Dayforce ได้ ก็เลยมีการขายหุ้นออกมา
ค่ะ แล้วก็มี Caesars Entertainment CZR หุ้นกลุ่มคาสิโน ก็ปรับตัวลงด้วย
ครับ ตัวนี้มีรายงานออกมาว่ารายได้จากการเล่นเกมในภูมิภาคต่างๆ นอกลาสเวกัส เริ่มมีสัญญาณอ่อนตัวลงนะครับ ก็เป็นอีกปัจจัยกดดันราคาหุ้น
โอเคค่ะ นั่นคือฝั่งที่ปรับตัวลง ทีนี้มาดูฝั่งที่บวกสวนตลาดขึ้นมาได้บ้าง มีตัวไหนน่าสนใจคะ
ตัวที่ขึ้นนำดัชนี S&P 500 ในวันศุกร์เลยก็คือ Halliburton หรือ HAL ครับ เป็นหุ้นในกลุ่มพลังงานที่ให้บริการเกี่ยวกับบ่อน้ำมัน
อ๋อ อันนี้น่าจะได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ราคาน้ำมันดิบ WTI ที่ดีดตัวขึ้นมาก็เป็นปัจจัยหนุนสำคัญเลยครับ ประกอบกับมีนักวิเคราะห์บางส่วน ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายให้ด้วย ก็ยิ่งส่งผลบวกต่อราคาหุ้น
ค่ะ แล้วมีตัวอื่นอีกไหมคะ
มี Kraft Heinz ครับ หรือ KSC หุ้นกลุ่มอาหารและเครื่องดื่ม ตัวนี้ปรับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกัน มีรายงานข่าวออกมาว่าบริษัทอาจจะมีแผนปรับโครงสร้างองค์กร หรืออาจจะมีการพิจารณาแยกธุรกิจบางส่วนออกมา spin off เพื่อปลดล็อกมูลค่าให้กับผู้ถือหุ้นนะครับ
อ๋อ เป็นข่าวดีเฉพาะตัวที่เข้ามาช่วยหนุนราคาหุ้น
ใช่ครับ แล้วก็มีหุ้นโรงภาพยนตร์อย่าง AMC Entertainment หรือ AMC ที่ราคาพุ่งขึ้นมาแรงพอสมควรเลย
AMC นี่เหมือนเคยเป็น meme stock ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม แต่การปรับขึ้นรอบนี้ดูเหมือนจะมีปัจจัยพื้นฐานเข้ามาสนับสนุนด้วยนะครับ คือมีบริษัทหลักทรัพย์ Wedbush ออกมาปรับเพิ่มมุมมองต่อหุ้น AMC โดยมองว่าแนวโน้มผลประกอบการอาจจะดีขึ้นกว่าที่คาดการไว้เดิม
อ๋อ มีมุมมองเชิงบวกจากนักวิเคราะห์เข้ามาช่วย
ครับผม และอีกกลุ่มที่ร้อนแรงมากๆเลยในวันศุกร์ก็คือกลุ่มผู้ผลิตโดรนทางทหารครับ
กลุ่มนี้นี่เอง มีข่าวอะไรพิเศษเข้ามาเหรอคะ
มีข่าวใหญ่เลยครับ คือกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนทากอนเนี่ยประกาศแผนที่จะกระตุ้นการผลิตโดรนภายในประเทศครั้งใหญ่เลยครับ เพื่อลดการพึ่งพาจากต่างประเทศ แล้วก็เสริมสร้างความมั่นคง
โอ้โห อันนี้ก็เป็นบวกโดยตรงกับบริษัทผู้ผลิตโดรนในสหรัฐเลยสิคะ
ใช่เลยครับ ทำให้หุ้นอย่าง AeroVironment หรือ AVAV แล้วก็ Kratos Defense and Security Solutions หรือ KTOS เนี่ยราคาพุ่งขึ้นแรงมากในวันศุกร์ที่ผ่านมา
น่าสนใจมากค่ะ เป็นอีกธีมการลงทุนที่เกี่ยวกับความมั่นคงและการใช้จ่ายภาครัฐ
ครับผม แล้วก็มีอีกตัวที่น่าสนใจคือ Levi Strauss หรือ LEVI แบรนด์ยีนชื่อดัง
อ๋อ Levi's นี่เอง เป็นไงบ้างคะ
ตัวนี้ก็ปรับขึ้นมาได้ดีครับ หลังจากที่บริษัทประกาศผลประกอบการออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ แล้วก็ยังมีการปรับเพิ่มคาดการณ์ผลประกอบการทั้งปีขึ้นอีกด้วย สะท้อนว่าธุรกิจยังคงแข็งแกร่ง แม้ว่าจะมีแรงกดดันเรื่องเงินเฟ้ออยู่บ้างก็ตาม
เยี่ยมเลยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ภาพรวมตลาดจะดูไม่ค่อยดีจากความกังวลเรื่องภาษี แต่ก็ยังมีหุ้นรายตัวหรือรายกลุ่มที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวเข้ามาช่วยหนุนราคาได้อยู่เหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับ มันสะท้อนว่าตลาดไม่ได้มองทุกอย่างเป็นภาพเดียวกันหมด ปัจจัยเฉพาะของแต่ละบริษัท หรือแต่ละอุตสาหกรรม เช่น กลุ่มพลังงานที่ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมัน กลุ่มความมั่นคงที่ได้อานิสงส์จากนโยบายภาครัฐ หรือบริษัทที่มีผลประกอบการแข็งแกร่งเป็นพิเศษ ก็ยังสามารถเป็นที่สนใจของนักลงทุนได้อยู่ครับ
ค่ะ ทีนี้ไปดูสินทรัพย์ประเภทอื่น ๆ กันบ้างค่ะ นอกจากหุ้นแล้ว มีอะไรที่เคลื่อนไหวอย่างน่าสนใจบ้างคะ
มีแน่นอนครับ ที่ร้อนแรงที่สุดเลยก็คงหนีไม่พ้นบิตคอยน์
โอ้บิตคอยอีกแล้วทำ new high อีกแล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ครับทำสถิติสูงสุดใหม่ต่อเนื่องเลย ราคาขยับเข้าไปใกล้ระดับ 119,000 ดอลลาร์สหรัฐแล้วครับ
โห แรงจริง ๆ ค่ะ อะไรเป็นปัจจัยหนุนรอบนี้คะ
ก็ยังคงเป็นเรื่องของการยอมรับที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ โดยเฉพาะจากนักลงทุนสถาบัน มีบริษัทจดทะเบียนหลายแห่งประกาศเพิ่มการถือครองบิตคอยน์มากขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับมีสัญญาณเชิงบวกเกี่ยวกับกฎระเบียบในบางประเทศที่ดูเหมือนจะเป็นใจกับการพัฒนาสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ซึ่งการขึ้นของบิตคอยน์ก็มักจะส่งผลดีต่อหุ้นที่เกี่ยวข้องอย่าง MicroStrategy MSTR ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หุ้น MicroStrategy ซึ่งเป็นบริษัทที่ถือครอง Bitcoin จำนวนมาก ก็ปรับตัวขึ้นตามราคา Bitcoin ไปด้วย
แล้วสินทรัพย์อื่น ๆ ล่ะคะ ทองคำ น้ำมัน ดอลลาร์ เป็นยังไงบ้าง
ครับ ราคาทองคำล่วงหน้าก็ปรับตัวขึ้นนะครับ สะท้อนว่านักลงทุนบางส่วนก็ยังมองหาสินทรัพย์ปลอดภัย Safe Haven ท่ามกลางความไม่แน่นอนของตลาดหุ้น
สวนทางกับหุ้นเลย
ใช่ครับ ส่วนราคาน้ำมันดิบ WTI ก็ดีดตัวขึ้น อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วตอนพูดถึงหุ้น Halliburton นะครับ
ค่ะ แล้วค่าเงินดอลลาร์สหรัฐล่ะคะ แข็งค่าขึ้นหรืออ่อนค่าลง
ดัชนีดอลลาร์สหรัฐหรือ Dollar Index นะครับ มีการแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยครับ อาจจะสะท้อนความต้องการถือครองดอลลาร์ที่เพิ่มขึ้น ในฐานะสกุลเงินหลัก ท่ามกลางความกังวลเรื่องการค้าโลก
ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือ bond yield 10 ปี อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างคะ
Bond yield 10 ปีปรับตัวสูงขึ้นครับ ขยับเข้าใกล้ระดับสูงสุดในรอบประมาณ 1 เดือนเลยทีเดียว
เอ๊ะ การที่ bond yield ปรับขึ้นนี่มันหมายความว่ายังไงคะ ปกติถ้าคนกังวลมากๆ น่าจะไปซื้อพันธบัตรทำให้ยิวลงไม่ใช่หรอคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือการที่ yield ปรับขึ้นเนี่ย มันอาจจะตีความได้หลายอย่างครับ อย่างหนึ่งคืออาจจะสะท้อนความกังวลเรื่องเงินเฟ้อที่อาจจะกลับมาเร่งตัวขึ้นจากนโยบายภาษีการค้าใหม่ หรืออีกนัยหนึ่งก็อาจจะเป็นการที่นักลงทุนเทขายพันธบัตรออกมา เพื่อไปเข้าสินทรัพย์อื่น หรืออาจจะคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดอาจจะยังไม่รีบลดดอกเบี้ยก็ได้ครับ
อ๋อ คือมันมีความซับซ้อนอยู่เหมือนกัน ตีความได้หลายแง่มุมเลยนะคะ
ใช่ครับ การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ต่างๆ ที่เราเห็น ทั้งหุ้นที่ปรับลง bond yield ที่ปรับขึ้น ทองคำกับน้ำมันที่บวก บิตคอยน์ที่ทำ new high ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยเนี่ย มันชี้ให้เห็นว่านักลงทุนในตลาดกำลังประเมินความเสี่ยงกันอย่างเข้มข้นเลยครับ โดยเฉพาะความเสี่ยงจากนโยบายการค้า และผลกระทบที่ตามมาต่อภาวะเงินเฟ้อ และการเติบโตทางเศรษฐกิจ
ค่ะ การที่เงินมันไหลไปในทิศทางที่แตกต่างกัน ทั้งสินทรัพย์เสี่ยง สินทรัพย์ปลอดภัย สินทรัพย์ทางเลือก มันก็สะท้อนว่ามุมมองของนักลงทุนตอนนี้ก็ยังหลากหลาย แล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงอยู่มากเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นภาวะที่นักลงทุนมีความเห็นแตกต่างกันค่อนข้างมาก เกี่ยวกับทิศทางในอนาคต ก็เลยทำให้การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ต่างๆ มันดูไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ครับ
สรุปภาพรวมของตลาดหุ้นสหรัฐในวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคม ก็คือปิดลบไปตามๆกัน โดยมีปัจจัยกดดันหลักมาจากความกังวลเรื่องภาษีการค้าที่กลับมาอีกครั้ง ซึ่งความกังวลนี้ก็ค่อนข้างจะบดบังปัจจัยบวกเฉพาะตัวของหุ้นหลาย ๆ บริษัท หรือข่าวดีเรื่องผลประกอบการที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ไปพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับผม ถือว่าเป็นปัจจัยมหภาคที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากในตอนนี้ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อตำลิหรือความเชื่อมั่นของนักลงทุนในวงกว้างเลยทีเดียว
ค่ะ ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในสถานการณ์ที่บางธุรกิจ อย่างเช่นกลุ่มชิป AI หรือค้าปลีกบางราย หรือบริษัทที่มีผลประกอบการดีๆ เนี่ย ดูเหมือนจะมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งรองรับอยู่ แต่กลับต้องมาเผชิญกับแรงต้านจากปัจจัยมหภาค อย่างนโยบายการค้าที่ไม่แน่นอนแบบนี้
ครับผม มันก็เป็นคำถามสำคัญเลยครับว่า แล้วนักลงทุนควรจะให้น้ำหนักกับสัญญาณไหนเป็นพิเศษมากกว่ากัน ระหว่างความแข็งแกร่งของปัจจัยพื้นฐานเฉพาะบริษัท กับความเสี่ยงจากภาพใหญ่ หรือควรจะมองหาจุดสมดุลอย่างไรในการประเมินทิศทางตลาดในระยะต่อไปครับ
เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายนักลงทุนมาก ๆ เลยค่ะ ในช่วงนี้
ใช่ครับ คงต้องติดตามข้อมูลข่าวสาร แล้วก็วิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ กันอย่างรอบด้านและใกล้ชิดต่อไปครับ เพราะสถานการณ์ยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านนะคะ
ครับผม
ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานไอเดียลงทุนด้วยนะคะ
ครับผม แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม หรือว่าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ก่อนใคร ก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนกันได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ
ครับผม แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ